เอ่อมื้อนี้ น้องไส้ละ สิโชว์วิธีการปั้นข้าวครับ บอกว่าปั้นงามๆด้วยอ่า รถไถ ห้าสิบเอ็ดแรงม้า ของยันมา น้องว่า สิปั้นให้มันงามๆผู้ใดติดต่อ งานได้เลย ไอ้เก้าไอ้เก้า อยู่บ้านหนองแวงดง รับงานเหมาพิกัด หนองแวงดงบ้านหนองแค บ้านโนน บ้านน้อย นาคำคา กุดคุณ หนองเม็กโนนพระบ้านเราหมอ บ้านแจ้งบ้านหาน ละแวกละแวกนี่ ได้เบิดบ้านบึงงามนี่กันได้เบิด ส่วนราคาปัน ก็ต้อง โทรคุยกับน้องครับ เอ่อเฟซวสันต์ เป็นเฒ่าแก่ขายไอติมครับ เบอร์โทรก็ โอ้บ่ได้เตรียมมามื้อนี้เลยบ่ฮู้ แต่ว่าพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงรู้จักอยู่ดอกวสันต์ลาเลือด ชื่อเฟซเพิ่น เดี๋ยวสิไปลงป่าแล้วไปลงป่าถ่าน้องแล้ว ตอนนี้ แดดก็ บ่แห้งปานใด พอทนได้ รถไถเขามีสองคันครับ น้องว่า รับงานได้ไว สำหรับคนที่ ต้องการจะเสร็จงานไว เรียกใช้ได้ครับ ยันมาสามสิบเก้าแรงม้ากับห้าสิบเอ็ดแรงม้าตัวใหม่ล่าสุด ของนวัตกรรมของ ยันมา อันนี้ต้องใช้ล่าเพิ่นเป็นคนดูแลครับ การปั้นการไถ ขายไอติมนำ ผู้ใดสนใจ ก็ติดต่อได้ ติดต่อน้องได้น้องก้าวครับ บ้านหนองแวงดง เบอร์โทร เดี๋ยวจะฝากไว้ใต้ลิงก์ ก็ซื้อเฟซกะวสันต์ล่ะครับ พ่อค้าขายไอติมครับ วสันต์ลาไรเลิศพ่อค้าขายไอติมก็คนเขาก็รู้จักอยู่แล้วละแวกนี้ มื้อนี้มีโอกาสได้มามาเล่นบ้าน เลยอัด YouTube ลง เพื่อสิให้น้องมีงานนำ เดี๋ยวก็สิโพสต์ครับโพสต์โพสต์ เพื่อบ้านใดขาดแคลนรถไถรถปั่น รถเฮามีสองคันครับไว้ครับ คืองานไว้ครับรถสองคันคืองานไว้ครับ ติดต่อติดต่อได้ครับ ค่ายพ่อจวนครับแม่สุดครับ วงเล็บน้องก้าวครับน้องก้าวเป็นคนดูแลครับ เป็นคนไถ ก็แก่ใหญ่กับ แม่สุดกับพ่อจวนครับผม อยู่หมู่บ้านหนองแวงดง บ้านใกล้เลียงเคียงขาดรถไถรถดันรถ ปาดดันปั้นคันแทนะ หรือ ไถให้ไถมันไถอิหยังในงานต่างๆ ก็โทรไปเอิ้นใส่น้องเขาได้ครับแต่ส่วนราคาก็ ต้องคุยกันหน้างานครับผม ว่าจะ แบบใด ราคาใด เพราะว่าเราต้องอ่านกันเป็นหน้างานครับ แต่เบื้องต้นก็ราคากันเองครับผม แม่ป้าพ่อลุง ป้าน้าอา ก็ซอยๆกันไป เพราะว่าเราออกรถมาเราก็ อาศัยรับงานนำ นี่น้องก็ โอ้ใส่เสื้อเต็มสูบเลย ใส่ ชุดฟอร์มของยันม่านะครับเต็มเลย ตัวท็อปเลย รถคันนี้เพิ่งออกมาครับได้ประมาณสองอาทิตย์สองอาทิตย์ ยังบ่ทันได้รับงานใส่อันนี้มื้อนี้มาทดลองปั่นไถนาเจ้าของ เพื่อให้มันชิน ชินในการใช้งาน แต่รถอีกคันหนึ่งคือออกมาโดนแล้วหลายปีแล้ว ออปชั่นมันก็เข้าใจแต่ตอนนี้มันก็มาใหม่ การใส่จังหวะรถการใส่ปั่นเนี่ยเรามาลองไถครับไถไถไถนาเจ้าของ นี่ครับ แม่นเบิดแล้วครับ สามสี่แปลงใหญ่ๆนี่ พื้นที่ก็บ่น้อยบ่หลาย แต่ก็ ใส่รถไถเดินตามเนี่ยก็ตัว หลายเดือนนะก็จะแล้ว อันนี้เขาก็ใส่การประยุกต์ประยุกต์รถไถประยุกต์ครับราคาอาจจะแพงแหน่จักหน่อย สำหรับการเล่นนะ ห้าสิบเอ็ดแรงมารวมดอกเบี้ยก็โว้ แล้วแต่คนจิตดาวหน่อยดาวหลายหลักทรัพย์ค้ำประกัน ซ้ำใดก็บ่ฮู้ครับอาจจะตกไปเป็นล้านก็มี แปดแสนเก้าแสนก็มี หรืออาจจะน้อยกว่าหัน เขาก็บอกบ่ถูกเพราะว่าก็แล้วแต่ การดาวก็จังดาวรถยนต์เนี่ยครับ ตอนนี้เขามาลอง มาลองอ่าปั่นนาเจ้าของ น้องไซหลาเขาจัดการ ใช้เวลาตอนนี้นะครับ ไร่หนึ่งก็ ประมาณ ไร่หรือเปล่า ก็ ไร่เกือบไร่ครึ่งสองไร่อะมั้ง ถ้าประเมินบ่ผิดนะ ตอนนี้ก็หกนาทีก็ไปเกือบครึ่งอะนะ เพราะว่าเดินเร็วครับ เดินตามรอบมันน่ะ อีกอย่างหนึ่งก็อยู่กับความชำนาญของ ของคนขับนำ น้องก็ เล่นรถมาหลายปีครับแต่ว่ามื้อนี้ก็เล่นรถใหญ่ เราก็ เราก็บ่เคยขับดอก ผู้ถ่ายก็ได้ ครับ เป็นขั้นเวลาเขาก็มีอยู่แต่ว่าก็บ่ได้เฮ็ดเป็นการเป็นงานอิหยังมากมาย อันนี้น้อง รับงานครับ อาจจะเบิ่งคือจั่งไว พื้นที่ผมจะให้เบิ่งโดยรอบ หลายเติบ ครับ นี่ผมก็ไถ ไถเป็นข้างบ่ ปั่น นี่ขั้นตอนปั่นครับหว่านแล้วข้าวหว่านแล้ว เม็ดข้าวก็มี เอ่อแม่เพิ่น หว่าน นี่เม็ดข้าว ตาม นาเรา ปั่นครับปั่นพรวนครับภาษาอีสานเราก็ปั่น ดำก็บ่ไหวแล้วซุมื้อนี้ มันใช้ค่าใช้จ่ายหลาย เรามีรถไถก็เลยเฮ็ดแบบใหม่ ไถปั่นเอา เพื่อสิให้มัน บ่ได้ เมื่อยหลาย ทดทด ผู้เฒ่าเพิ่นก็เฒ่าแล้ว มื้อนี้เราก็ได้มา ปั่นนา คือน้องชายหล้าเป็นคนปั่นครับ เจ้าของรถเจ้าของรถ เจ้าของรถไถเพิ่นปั่นเองมื้อนี้ ไวอยู่ ถามว่าละเอียดบ่ก็เท่าที่เบิ่งก็ละเอียดนะครับละเอียด อีกอย่างหนึ่งลอตเตอรี่มันก็บ่แม่นไซส์มัน เป็นลอตเตอรี่ของตัวน้อยตัวพรวนดินตัวน้อย จริงๆตัวของมันก็คือต้องใช้ตัวใหญ่กว่านี้ ขนาดเท่าใดเหรอก็บ่รู้คือกันต้องถามน้องอีกทีหนึ่งครับรายละเอียดผมก็บ่รู้ คือว่าตอนนี้เรา มันมีของเก่าอยู่แล้วครับก็เลยบ่ซื้อครับลอตเตอรี่ก็แพง อันหนึ่งก็หกเจ็ดหมื่นนะครับ รวม นี่ครับตีดิน แดดๆแล้วครับตอนนี้ครับ บ่ได้ใส่หมวกพร้อม คนไทยก็ได้ ให้กำลังใจน้อง เพราะว่ารถไถเขา เป็นเจ้าของงานครับติดต่อได้ครับผม พิกัดบ้านหนองแวงดง ติดต่อน้องเก้าเลยครับเฟซก็มี อีกคันหนึ่งก็ไถครับพุ่น พุ่น ไถ ไอ้ยาว่า พุ่นคันหนึ่งน้อยๆผมครับไถครับคันนั้นไถล่วงหน้าครับคันนี้ปั่นครับรถใหญ่ปั่นรถน้อยไถครับ นะครับ คันน้อยๆก็ไถอยู่ครับ นี่ครับคันหนึ่งก็ไถ คันหนึ่งก็ปั่น ติดต่อน้องเก้าได้ครับ ทางเฟซ เบอร์โทรเดี๋ยวทิ้งไว้ตามลิงก์ครับผม รถไถยันม่าห้าสิบเอ็ดแรงม้ากับสามสิบเก้าแรงม้าครับผมเสี่ยเก้าเป็นคนดูแลอยู่ สังกัดพ่อจวนกับแม่สุด บ้านหนองแวงดง ลูกไสลาผมเป็นคนดูแล นี่เขา มาไถนาเขา นี่มาไถนาเขามาปั่นนาเขาไถเรียบร้อยแล้วครับน้องไส้มือนี้คือปั่นอย่างเดียว คลิปอาจจะลงบ่คือผู้ใดเพราะว่าเฮาเฮ็ดเองนาเฮาเอง ครับ ผู้ใดอยากติดต่อก็ติดต่อเข้ามาครับผม มาหาแม่สุดพ่อจวนก็ได้ครับราคาก็แล้วแต่ลูกชายเพิ่นสิว่าเอาจั่งใด อันนั้นเฮาก็บ่รู้ เพราะว่า อืมมันหน้างานบ่คือกัน นี่แหละครับรุ่นใหม่ครับ ยันม่ารุ่นใหม่ ของเสี่ยเก้า หรือเก้าน้องเก้า ชื่ออีหลีกะวสันต์ลายเลือดครับ เพิ่นก็ได้ออกจากงานบริษัทแห่งหนึ่งมาจากอมตะได้เป็นปีแล้วครับผม น้องชายว่าตัดสินใจออกมาอยู่บ้านดีกว่ากัน อยู่บริษัทเก่าก็ดีอยู่ดอกเพิ่นบ่มัก ว่าความตั้งใจเพิ่นอยากออกมา เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเบิ่งพ่อกับแม่ ให้อ้ายเฮ็ด อยู่ทั้งสองคนอยู่บริษัทละเพิ่นว่า เดี๋ยวผมสิมาอยู่บ้านดอกซั่นว่า เพิ่นเลยอยากอยากได้รถไถ เพิ่นก็ได้เด้ได้สองคันในรถไถเพิ่นน่ะ ดูแล การส่งงวดบ่ต้องพูดถึง มันก็มีกันทุกคนเนาะ เอาว่าได้มาเป็นตัวรถก็บุญหัวแล้วว่าซั่นว่า น้องชายหล่าว่า เดี๋ยวผมสิหาจ่ายเอาดอกว่าซั่น นี่แหละครับอย่างแห้งเลยครับผม ตามหลัก เอ้าก็ลูกเศร้าไห้เศร้าหน้าโอ้น้องปั่นไวเลยเนี่ย ตั้งแต่เริ่มท้ายนี่ก็ นี่ก็สิเบิดแล้วครับสิเบิด ไห้หนึ่งล่ะภาษาบ้านผมไห้หนึ่งก็เนี่ยสิบสามนาทีแล้วนี่ สามสิบกว่าวิละเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย น้องปั่นเร็วเด้ งานละเอียดเด้ บ่แม่นงานบ่ละเอียดเด้ ครับแต่ว่าผิดอย่างเดียวลอตเตอรี่วีมันตัวน้อย มันเป็นตัวของอ่ารถไถตัวเก่า มันเลยน้อย แต่มันก็ใช้ได้ดีคือกัน เราก็เลยบ่เปลี่ยนใหม่ครับเพราะราคามันแพง ตัวหนึ่งก็ตัวละ ทุกมื้อนี้ก็เจ็ดหมื่นกว่าบาท บอกง่ายๆบ่มีเงินซื้อ ใช้ตัวเก่าไว้ก่อน นี่ครับกำลังเก็บแถวกลางแล้วครับ น้องกำลังเก็บแถวกลางแล้วครับ มันงามอยู่ครับสายตาครับ คือสุดยอดแล้ว สิบกว่านาทีแล้วให้หนึ่งให้นี่ก็ประมาณ ไล่กว่าได้อยู่นะไล่ครึ่งก็ว่าได้อยู่นะ ผมก็ประมาณบ่ถือหรอกแต่ผมคิดว่าไล่ไล่ไล่กว่าได้อยู่ ไล่ครึ่งได้อยู่ ว่ามันใหญ่ไหม ใช้เวลาบ่ถึงยี่สิบนาทีครับจากที่ถ่ายวิดีโอเนี่ย ก็ผู้ใดต้องการงานไวงาน สะดวกสบายก็ติดต่อได้ครับผมน้องก้าวครับบ้านหนองแวงดงครับ รับงาน บ้านหนองแวงดงบ้านหนองแวงน้อย หนองแวงใหญ่ นาคำคา บ้านหนองคำบ้าน โนน บ้านบึงกุดคุณ บ้านเราหมอ บ้านเราคุมบ้าน บ้านโนนพระหนองเม็ก บ้านแจ้งบ้านหานได้เบิดแล้วครับแถวละแวกนี้ครับน้องไปได้เบิดแล้วครับ ผู้ใดอยากลงนาไว้อยากใช้บริการก็ติดต่อน้องเข้ามาครับผม เก็บครับเก็บเก็บ อันเทน่าเลยอีกคู่นิดหน่อย ลังสิแล้วแล้ว ไวมากเลยครับนี่ครับ จากจากเริ่มท้ายนี่ก็ใช้เวลาก็สิบห้านาที ถือว่าไวครับ สิบห้าสิบหกนาที การปั่นนะปั่นนะ ผมก็ เป็นลูกเศร้าให้เศร้าหน้าครับ น้องเขาไทยให้เบิ่งครับอย่างไวเลย ไปอีกละไปอีก ครับ ไถไว้ อีกคันหนึ่งก็ไถครับคันนี้ก็ปั่นครับผม คันข้างหน้าไถอย่างเดียว ยันมาทั้งคู่ ห้าสิบเอ็ดกับสามสิบเก้าแรงม้าครับผม ครับน้องเก็บรายละเอียดครับงานงานดีครับผม งานดีงานดี ไป นี่ครับผม น้องสลาครับน้องก้าวครับ รับงานครับรับงาน งานไถงานปั่นงานดัน บ้านกันเทนาได้หมด ละแวกใกล้ๆครับ ติดต่อทางซ้ายได้ครับ รถไถเพิ่นแล้วครับสองคันเลย มื้อนี้อ้ายไส้ขึ้นมาเบิ่งนำ อาชีพใหม่ครับ เพิ่นได้ลาออกจากงานบริษัท อยู่แถวๆอมตะ บริษัทนั่นก็ว่ามันคักอยู่ล่ะ ถ้าเฮ็ด เพิ่นก็ตัดสินใจออกเพิ่นว่าสิมาเฮ็ดนาดอกว่าซั่นลูกพี่ว่าซั่น ก็ให้ยอมเพิ่นออกตัวครับออกมาเพิ่นก็มาเล่นรถไถเลยเพิ่นมักจั่งซี้แต่คนน่ะแต่งตัวดี คนแต่งตัวดีคน รีดผ้านี่เนียบ บ่เปรียบเทียบกับ ครูกับ ข้าราชการดอกแต่ว่าก็ เฮ็ดงานบริษัทเพิ่นแต่งตัวดีอีหลี แล้วมื้อนี้เพิ่นลาออกเดะ ลาออกได้ปีหนึ่งแล้วครับตั้งแต่ช่วงโควิดล่ะ ปีหกสาม สงกรานต์ปีหกสามโควิดเพิ่นก็ลาออกเลยเพิ่นมาอยู่บ้าน ครับ เฒ่าแก่ครับเฒ่าแก่ รถไถเฒ่าแก่ไอติม ไอติมกะทิสดสั่งได้ครับวสันต์ลาไหลเลิศเนี่ยครับน้องก้าวครับ บ้านหนองแวงครับบ้านหนองเม็กครับเพิ่นสังกัด เพิ่นไปอยู่บ้านหนองเม็ก ติดต่อน้องได้ครับ ปั่นข้าวปั่นน้ำดุดเกียรไถได้เบิดแหละ แล้วล่ะครับ ใช้เวลาประมาณยี่สิบนาที จบเลย พื้นที่ก็ จะไล่กว่าอยู่ครับ ไล่ก็สองไร่อยู่มั้งเพราะว่าน้องใส่ ความชำนาญ ก็เลยไว โอเคครับเดี๋ยวผมจิบจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเดี๋ยว นำเสนอใหม่